สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้า สี่สิบสาม ค่ะ แบบฝึกหัดภาษาไทยหน้า สี่สิบสาม นะคะ ก็ยังเป็นสระไอไม้มลายอยู่นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ขอ ไอ ไข เด็กๆคะ ที่สำคัญเลยนะคะ เด็กๆเวลาที่ออกเสียงแล้วก็เขียนเนี่ย ขอให้ออกเสียงแล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ฉอ ไอ ไฉ ถอ ไอ ไถ ฝอ ไอ ไฝ สอ ไอ ไส หอ ไอ ไห เด็กๆคะ เด็กๆก็เวลาที่อ่านคำนะคะ สังเกตไปด้วยนะคะว่าเราจะต้องเห็นรูปภาพแล้วก็ออกเสียงตามนะคะ เด็กๆระบายสีแล้วก็ฝึกอ่านคำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ